ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ตลาดเช้าดาวเฮือง อยากสิว่าว่าเฮาห่างหายไปจากการเลาะตลาดโดนโดนมื้อนี้ก็เลยพามาเลาะซื้อแนวกินสดนะ เดี๋ยวสิซื้อไข่มดแดงมา <laughs> ถุงเท่าไหร่นี่ สิบพันรุดบ่ได้บ่คุณยาย อ้ายงามอีหลี ดอกไข่ มันเกิดอยู่อยู่ดอนกลางน้ำมาเลย อ่ะเดี๋ยวเอาสองไว้ แปดพันเนาะอันนี้เนาะ ได้แต่มาแปดพันโอเคอ่ะ
โลห้าสิบ
สามสิบพันเนี่ยขายอยู่บ่เหรอ
ขายลูก
สามมาออม ไปขวดเอาเองหมดหรือว่าไปเยื่องเอา
ขวดซื้อเขาลูก
โอ้
สองกำนี่ได้สิบพันลูก
ตืมในตีจักโต
เก้าพันคือว่าลูก เดี๋ยวพันละคมก็มีออมสักกัน
ฮะ
เดี๋ยวพันละคมออมสักกัน
ไปเอาสิบห้า
ในละ
เอาไปหลายๆกินบ่เบิดสิออมจักหน่อยนี่จะเบิ่งแกซ่าย
เปลี่ยนไปหาสิบพันเนี่ยซ้ำมันบ่มีเงินหน่อยเท่านั้น
เดี๋ยวสิพาลงไปขวดอยู่แคมทา ช่วงนี้น้ำมันบกเนี่ย เขียดจีน่านั่นแหละมันก็สิลงไปอยู่ทาน้ำ ซื้อเมื่อออมแซ่บ ไปขวดก็หายากๆเลยปีนั้นไปขวดอยู่
ไปหาพันก็บ่ให้เฮาพอใบ
ได้โตสองโต
อันนั้น
โอเค เอาโลนึงเท่าไหร่อันนี้
โลห้าสิบ
โลหนึ่งห้าสิบโอ้เป็นเงินบาทกับประมาณเกือบเกือบสองร้อยเนาะ แพงอยู่เนาะ
เอาบ่ล่ะแม่สิให้สองกล่องห้าพันนี่
ฮะ บอเอาแต่เขียดก็พอแล้ว
เอาจะสิออมซะยังลูก
ฮะ เดี๋ยวสิไปเก็บเอา <laughs> ถ้วยเท่าไหร่เลยนี่
ห้าพัน
อู้ตะกะแตน
เสียแล้วนะสอบใหม่ๆ
มันอยู่ในป่าเขาค่ะบอก
แม่น
โอ้ สอนเอาเหรอ
ข้าวแยงแกเอา
โอ้เอาเยงแกเอาโอ้หลายๆเนาะถ้วยหนึ่งห้าพัน สามถ้วยสิบได้ป่ะ
สวยหา <laughs> แต่กระแตโลเจ็ดสิบแล้ว
<laughs> โอ้ ไม่เท่าไหร่
ต้องไม่หา
สองไม้ห้าพันแพงนะเนาะ
แพงแล้วอึดแล้ว
โอ้หายากแล้ว
เขาทำเขาหู้ได้ได้ลูก
แม่นบอก
กี่บ่ตะกี้สามไม้ซอง
โอ้
นี่เด้อเอ้ยเติมให้เด้อ
เป็นตะเลียงกับปูหน้าขายอยู่เลยเนี่ย สองไม้ห้าพันเนาะแม่นเอาสองอัน เอ๊ะ มีสิบพันเนาะสิบอืมสิบห้าโอเค
ใจขอบใจเอามานมานอีนางมันคนมานคน
โลเท่าไหร่เขียดสายหน่อย
ใช่โลสี่สิบนะ
โอ้โลสี่สิบนี่
เป็นทงเท่าไหร่
ทงเท่าไหร่สิบพันโอ้
เอาหกนำอีหลาก็ได้
แพงเนาะเขียดสายหน่อยเนาะ
อืมแพงไหนแพงกว่ากบกว่าอันนี้
โอ้
โลสี่สิบมันก็กำไป
ซื้อมาอะไรตะกี้นี่
อืม
ห้าพันบ่
ถ้าขายถุงสิบ
เอาโอเคเอา
อ่า ยายเอามันมีแต่มีแต่มันนี่ก็มาเป็นคนแดงก็มาเป็นคนแดง
เห็นบ่
ขอบใจขอบใจเอาเบิดเบิดเบิด
สิซื้อสองถ้วยตื้มไหมเด้อ เอาโอเค
ทำงามงามเลยนี่
เนาะมันจะสะอ่อนโอ้โห
เด้อเติมเด้อ ยาฆ่าหนู ยาขาหนูยาขาคนมีบ่
อะไรแล้ว โตเท่าไหร่ปะตอง
ต้องเหรอ
อู้ว้าว ตัวปกใหญ่หนึ่ง
โลสี่สิบ
โลหนึ่งสี่สิบ ติดมา แปดสิบ
ไม่โดนเลี้ยวตัด ใส่ใส่ยางใหม่
มาเทื่อโต๊ะตัดนี่ดิขายตอนเท่าไหร่
ตอนที่ผ่า
นี่ก็สิบห้าวัน
ตัวละเศร้าตัวละสิบห้า
โอ้
เอาแปดสิบก็เอาเอาสุดท้ายมา มากินลาบกันเนาะ
เออ แม่ลำบากเลยด้วย
มันมันมัน
กินก็หลอกไข่แสบอืมแมน
แม่น
สามอันหาเลยว่าจะเอาร่วมกันโอเค อันนี้ก็มาสองพันกันเหรอ เอาร่วมกัน โอเค เอาพักตั้งโอยเลยสองพันบ่โอ้ ยังสายตั้งโอ อ่ะเอาอีกมันหนึ่ง บอ <laughs> เฮ้
ตัวนี้ยังบ่เอา
ตัวนี้เศร้าพันเนาะ
เก้า
อ๋อฮะ
ตัวนี้สิบพัน
อันนี้สิบพันอืมฮะ
สิบสามสิบ
บอไปสิเอาปลานี่ เนี่ยปลาเครื่องเนี่ย
สิบสามสิบ ตัวนี้ก็เก้ากัน
อืมเช้าคือกัน
เอาเบิดผู้ที่หาสิบ
บอสิเอาแต่สองอัน สองอันเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
วันนี้ก็ซื้อไม่แบะที่กี่
<laughs>
ก็บ่ได้ยินเจ้านี้ไปอยู่ไปใหม่
อ่าโอเคโอเค โอเค
ลงเอาว่าไปหาชีพเลย
อ่ะ
บ่ได้บ่เอาไปกี่จะเออใจ
สองอัน สี่สิบพัน <laughs> เอาแห้งแห้งแห้งรวยรวยรวยอืม
เออจี้คนแน่เออผู้บ่ได้ยินเลยนี่เออตะกี้ก็ได้ยิน
ว่าอะไรยินบ่อ๋อ อ๋อโอเค
บ่ได้ยินแต่ก่อน
อืมอืมอืม
ผู้บ่ได้ยินว่ะ
เอาเมื่อก่อน
น่าชื่อชื่อคนเด้อชื่อซอคนเด้อ
เออจะว่าขายอยู่นี่คู่มือบ่
เออเออ
บ่เท่า
เออ
ขายอยู่นี่คู่มือเนาะ
ตะกี้ก็ยังบ่มุดงวันนี้มันอยู่ปี
โอ้ เออโอเค
เขาบ่ชื่อเจ้าด้าน
แม่นบ่
เป็นไงที่เขาบ่ชื่อ
เจ้าเคยเห็นข่อยอยู่ไส
อยู่เมืองไทยผมบอก
โอ้แม่น
เจ้าเขตผมบอก
อยู่ตอเขต
แถวบุญ
เออแถวอุบลพุ่นแหละอ๋อเคยไปบ่
เออ เออ
เคยไปบ่
เออ
โอ้
เขาไปดินอยู่
โอ้ไปดินอยู่
ที่เขาไปดินอยู่กรุงเทพเขาไปดิน
อ๋อโอเคอู้ไปดินอยู่ไปฮอดกรุงเทพ
บ่ได้ไปจากกรุงเทพหน่อยบ่ได้ไปจากกรุงเทพอุบลก็ไป
อ๋อบ่ได้ไปแต่กรุงเทพอุบลไป
เออ เขาบ่จักไปก็ไปจื้อคน
อ๋ออ๋อเจ้า
อืม
อ่าโอเค
จื้อคนได้เด้อเจ้าเด้อ
โอเคจื้ออยู่ดอกอือหือ
มาซื้อปลาซอยข่อยในเด้อ ขอบใจหลายๆ
อ่าขอบใจคือกัน
หน้านางป้านายซอย
ตัดมาเจอกันอยู่แคมป์แม่น้ำเซนะคะตอนนี้กำลังทาสิข้ามไปฝากเบื้องนั้นเนาะมาว่านั่นเองมาสีเขา <laughs> ตั้งแต่แล้วเขาก็บ่ได้มาเบิ่งเขาอีกเลยโอ้ก็เลยว่าสิมาสีมากินจังซี่แหละเขาสิบสามสิบสองสอบกินเบิดปีก็บ่เบิดเพราะว่าบ่ได้มาเอานั่นเองมันอยู่ไกลเนาะยากไปยากมาเบิ่งติซ้ำสิเมื่อฮอดบ้านต้องข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะตอนนี้ก็นั่งท่าให้อ้ายเพิ่นมาเอาโทรหาแล้วมาฮอดก็ค่ำไปตลาดมื้อเช้านี่ก็อีลุงตุงนังก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้จบคลิปจ้อยเออเดี๋ยวมาต่ออยู่บ้านก็ได้ <laughs> มันยากหลายซื้อเครื่องซื้อของหลายหลายมาแล้วทีมงานเฮาขับเพื่อยอดมาเอาแล้ว <laughs> โอ้เสียงขนาดโอ้ช่วงนี้แม่น้ำเซก็เริ่มใสแล้วเด้เพราะว่าฝนมันเซาตกเดี๋ยวอีกจักหน่อยถ้าน้ำบกๆเดี๋ยวสิพาไปจกหอยอันนี้มือจกหอยโอ้ยายเป็นวาวอันนี้บ่ได้เห็นโดน <laughs> บ่ได้เห็นสองอาทิตย์นะคะ <laughs> ไปเฮามาเก็บเครื่องเขาคมสันไปใส่คมสันเมื่อปากเซ่ว้าวบ่ได้เจอกันจ่อยสวนทางมื้อไรมา
อันนี้เลย
โอ้เออเก็บเอาเจ้ากำลังมาหอดบ่หำข้อยคิดว่าจะมาหอดแต่โดนแล้วข้อยไปเจอกับเจ้าอยู่หานเสือ <laughs> อ๋อโอเค มื้อนี้คือว่าลมๆเนาะ เริ่มหนาวแล้วเนาะ สิหนาวคือว่าหั้นนี่แหละมื้อสองมื้อ แล้วก็เซาหนาว อยู่ไหนวะหำ โอ้มันลมเนาะ ลมแห้งขนาดย้านคือกันเนี่ยอยู่กลางวังเนาะ <laughs> ย้านมันล่ม อ่าหาแค่ในแม่น้ำเซมันบ่กว้างคือแม่น้ำของคราวเดียวมันก็ฮอด ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ เคไปหันละหำนี่เอ่ยถือเอง อ่ะ ฮอดบ้านแล้วเด้อบัดที่นี่ <laughs> ถ้าอยู่ฝั่งเมืองนั้นยังบ่ทันฮอดต้องข้ามมาเบื้องนี้จั่งฮอดอืม